ก็โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาอยู่ในช่องของ The Nine อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการเล่นฮีโร่อย่าง capheny นะครับ ฮีโร่ในเลน carry ที่เป็นตัวที่ฮิตในการใช้แข่ง แล้วก็เป็นตัวที่ว่า ฮิตมากๆนะครับในการลง rank นะครับ ถือว่าเป็นตัวไต่ rank ตัวหนึ่งที่เป็นชั้นดีเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เนี่ยช่วยกดให้ช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึง 300 sub แล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะมาอธิบายทางด้านของสกิลของ capheny นะครับ ทางด้านของสกิล capheny เนี่ยสกิลหนึ่งนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้กดใช้งานเนี่ย เราจะเป็นทางด้านของโหมดปืนกลนะครับ ยิง คือ capheny เนี่ยเป็นตัวที่ว่า เปิดเกมมาก็เป็นตัวที่มี ความเร็วโจมตีเนี่ยคือแบบสูงสุดมากเลยครับ คือ เป็นตัวที่ตีเร็วมากนะครับ แล้วก็เมื่อเรากดสกิลนะครับจะเป็นการยิงเลเซอร์ไปนะครับ ซึ่งเลเซอร์เนี่ยจะยิงทีละนัดนะครับ เป็นการ burst damage ที่รุนแรงนะครับ ส่วนสกิลที่2เนี่ย ตอนร่างที่เรายังเป็นร่างผมขอเรียกว่าร่างปืนกลกับร่างเลเซอร์นะครับ เพื่อความเข้าใจง่าย ร่างปืนกลเนี่ยเมื่อเรากดเนี่ยมันเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะเวลาเรากดนะครับ มันจะมี stack นะครับคุณผู้ชมมันจะมี stack 10นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเราจะได้ attack เอ้ยไม่ใช่ดิเราจะได้ speed ขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ stack ขึ้นมานะครับ ซึ่งทุก stack ใน ด้านของ โหมดปืนกลเนี่ยจะเป็นการเจาะเกราะนะครับ ส่วนด้านเลเซอร์เนี่ยจะเพิ่มความแรงในการจะเพิ่ม damage นะครับ ส่วน ulti หรือ ultimate เนี่ยจะเป็นการกาดกระสุนไปด้านหน้ารัวๆนะครับ ซึ่ง ultimate เนี่ยสามารถใช้สกิล2ก่อนแล้วก็ ulti ก็ได้นะครับ ส่วนการ combo สกิลหรือการเล่น capheny ง่ายๆนะครับในการ combo เนี่ยมีไม่กี่อย่างนะครับ คือด้วยความที่ capheny เป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าสังเกตดีๆ capheny สามารถ ยิงไปแล้วก็เดินไปด้วยได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ว่าขี้โกงมากๆ เพราะว่าในเกมเนี่ย มีตัวที่น้อยมากนะครับที่สามารถเดินไปแล้วก็ยิงไปได้เหมือน capheny นะครับ ซึ่งมันทำให้ capheny เนี่ยเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้รัวแล้วก็ถี่มากๆนะครับ เรามาต่อที่ combo เมื่อกี้ที่พูดค้างนะครับ การ combo ของ capheny เนี่ยเราจะสามารถใช้ 2ก่อนก็ได้ครับ ใช้2แล้วก็ยิงปืนกลไปเรื่อยๆ พออีกฝั่งหนึ่งเลือดใกล้หมดเรากดเป็น skill 1ยิงเลเซอร์แล้ว กดกลับมาเป็นปืนกลยิงไคต่อก็ได้ครับ ซึ่ง capheny เนี่ยมีการ cancel animation นะครับ ก็คือ มันเป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าแบบคนที่เล่น capheny บ่อยๆเนี่ยจะรู้ก็คือการที่ทำให้ยิงเลเซอร์ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะทุกครั้งที่เรายิงเลเซอร์เนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลา delay ของแอนิเมชันนะครับ ซึ่งเราสามารถ cancel animation ได้ด้วยการที่เรากดยิงไปปุ๊บ แล้วเราก็สไลด์ skill 2แล้วก็กดยิงต่อได้เลยนะครับ มันจะเป็นการ cancel animation ทำให้สามารถยิงเลเซอร์ได้ 2 ดอกอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วน capheny ต้นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วครับคุณผู้ชม ฟาร์มไปครับ ฟาร์มอย่างเดียว เพราะว่าถ้า capheny เกิดเนี่ย คือมันเป็นตัวที่แบบ น่าเกลียดตัวหนึ่งครับคุณผู้ชม เพราะเดินเอาหน้าไถยิงได้เลยครับ เดินเอาหน้าไถ เดินไถยิงยิง แล้วเราเอา Holy Summoner มาด้วยเนี่ย ก็จะมีนกกระจิบคอยช่วยยิงนะ แล้วตอนนี้เรามากับเฮเลนนะครับ ก็จะคอยมีบ่อน้ำเคลื่อนที่คอยฮิวให้เรานะครับ เคลียร์ creep ไปครับ เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ เราคอย คือเราเล่น late game เลยก็ได้นะครับคาเฟนี่เราให้ได้ของสัก3ชิ้นให้เรา ได้ดูดเลือดใหญ่แล้วเราก็ค่อยบวกแล้วค่อยเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะชัวร์กว่าเนาะจังหวะนี้โตโร่น่าจะตาย1 ulti กายเข้าไปทอนเขา flick ออกไปนะครับ ได้มาอีก1 kill จากโตโร่นะครับ แล้วก็ได้ tower ด้วยนะ เพราะว่าโตโร่เขาตายแล้วก็ทอนเขา low นะครับ ทอนเขาไม่สามารถมากันป้อมได้ถ้าเขากันป้อมเนี่ยเขาก็จะเสียตัวเขาด้วยนะครับ แล้วก็เสียป้อมด้วยซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ เอ้ยมันจะได้อีกศพหนึ่งสวยคีร่าได้ไป เคลียร์กลางเลยครับคุณผู้ชม มันจะได้กลางด้วยไหมเนี่ย เพราะว่า mage เขาตายแล้ว มันจะได้กลางคุณผู้ชม โอเคครับ เราคุ้มมากครับในการเปลี่ยนเลนจังหวะนี้ เพราะว่าเราได้กลางมาด้วยแล้วก็ได้ mage เข้ามาด้วย แบทแมน ผมต้องทิ้งคุณผู้ชม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเสียด้วยนะครับ เพราะด้วยความที่เขาเป็นแบทนะครับ เอ้ย เหมือนจะเล่นได้ โอ้โห โตโร่ออกไปก่อนซะแล้ว คือด้วยความที่แบทเขาเล่นป่าเนาะครับ แล้วก็แบทมันเป็นตัวต้นเกมเนี่ย ผมเลยไม่ค่อยอยากเอาตัวเองไปเจอแบทมากๆนะครับต้นเกม เพราะว่าเราไม่มีของสู้เขาเนาะ นะสกัดยิงนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูครับ ยิงสกัด โอ้โห คือ ด้วยความที่คาเฟ่มันเหมือนแบบเหมือนจะไม่แรงนะครับ แต่ damage ของมันที่ป๊อปแปะป๊อปแปะเนี่ยก็คือทำให้สกัดตายไปได้เลยคุณผู้ชม คือเหมือนจะไม่แรงแต่คือถ้าได้ยิงเรื่อยๆเนี่ยก็เลือดหายแบบเร็วมากคุณผู้ชม ยิงเปาะแปะเปาะแปะ damage ทีละ400 400 400 ติดขี้ก็500 ก็แนวคุณผู้ชม Damage เหมือนจะน้อยๆนะแต่ว่า capheny ด้วยความที่เป็นตัวที่ Attack Speed เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้คือดอกละ 400 ก็จริงนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ Max Speed มันเยอะ มันก็แบบคูณเข้าไปเยอะนะครับ ต่อวินึง ซึ่ง capheny เนี่ยมีอีกหนึ่ง เรื่องที่แบบคุณผู้ชมต้องรู้เลยก็คือ ทุกๆความเร็วโจมตีหรือว่า Attack Speed เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นพลังโจมตี base โจมตีให้เรานะครับ ซึ่งยิ่งโจมตี speed เราเยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะยิ่ง damage เยอะขึ้นนะครับ เหมือนแบทเขาจะป่วนด้านล่าง ผมกด sprint มารับ โอเค ได้แบทมา โอเค ได้อีลิฟคอร์เหมือนจะได้ทางด้านของเดลเซนอีกตัวด้วยนะคุณผู้ชม เดลเซนทำอะไร double kill ไป แล้วคุณผู้ชม เราเกิดนะครับคุณผู้ชม เราเดินเอาหน้าไถได้เลย เราไม่เกรงกลัวใครครับคุณผู้ชม ถ้าเราเกิดแล้วเราเดินเอาหน้าไถแล้วก็เนี่ยครับ เดินเอาหน้าไถไล่ยิงเห็นเขาตายไปทีละคนทีละคนนะครับ เนี่ยคือความน่าเกลียดของ capheny นะครับ ต่อให้เป็นแท้งหรือว่าอะไรก็พร้อมละลายครับ เมื่อ capheny มีของแล้ว โอเค สกัดเขาต่อยไปแล้วนะครับ เราช่วยเพื่อนเคลียร์กลางดีกว่า คือฝั่งนู้นเขาเป็นแบทแมนนะครับ คือเป็นไปได้เนี่ย ถ้าช่วงต้นเกมคือ ต่อให้เราไม่เล่น capheny หรือเล่น carry ตัวไหนเนี่ย คืออย่าเที่ยวไปเจอแบทแมนครับต้นเกม อย่าให้เขาเกิดครับ เพราะว่า แบทแมนเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ โอเค เพื่อนเราได้3มาตรงกลางนะครับ แบทไปไหน เลเซอร์หายไปเลย นะครับ เลเซอร์ดอกละ 1,700 นะครับเมื่อกี้ ตัดป่าเข้าไปครับ แล้วก็เอาป้อมกลางครับ เอาให้หมดครับคุณผู้ชม แล้วก็ไหลมาทำข้างต่อนะครับ มีรถถังอยู่อีก1คันนะครับ โอเคครับ เราได้ Bow of Slaughter นะครับ แต่ว่ารถถังมันจะไม่พอครับ แต่ไม่เป็นไร แวนการ์ดกำลังมาครับ แม่เตียวเซียน จริงๆเมื่อกี้สู้ได้นะ แต่ว่าผมกลับมาถอยก่อนดีกว่า กลับมาฟาร์มรอเอาจังหวะชัวร์ๆดีกว่าครับ คือถ้าเราเล่นคนเดียวแล้วถ้าเราเพย์พลาดไปเนี่ย ฝั่งเขาก็จะได้เงินแล้วก็ได้ shutdown เราไปนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ เรามาเราเล่นกับเพื่อนดีกว่า ในเมื่อสถานการณ์เราได้เปรียบเราบีบเขาได้ เราก็เล่นเอาชัวร์ดีกว่าครับ เล่นกับเพื่อนยังไงเราก็อุ่นใจกว่านะครับ คือเราเป็น carry ถูกลุมเรายังไงเราก็ตายนะครับ ฮันแน่ทอน นะขอยิงทอนกดดูดเลือดครับยิงทอน เลือดแทบไม่ลดเลยครับกดดูดเลือดแล้วก็ยิงทอนไปครับ คือทอนเขาของมาช้ากว่าผมนะครับซึ่งผมของนำก็เลย นี่ครับคุณผู้ชม ทอนก็ยิงแทบไม่เข้าแล้วมีดูดเลือดด้วยก็แทบจะไม่ต้องฝันแล้วทอน โอเคได้บาแลกกลางไปครับแบทเคลียร์แวนการ์ดครับแล้วก็ได้แบทมาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยคุณผู้ชมคือถ้าตัวมันเกิดแล้วคือแบบมันน่าเกลียดมากครับคุณผู้ชม จังหวะนี้จะ10 นาทีนะครับฆ่าไป8ตัวครับสกอร์ดีมากๆครับ โอเค dark เข้าล่าง แล้วเอาป้อมให้เพื่อน อันนี้ผมเคยบอกไปในทุกคลิปนะครับถ้าว่าเราตัดป่าเขาได้ให้เราตัดนะครับเพราะว่าเหมือนแบทเขาตายใช่ไหมครับ ยังไงเขาเกิดมาเขาก็ต้องการป่าต้องการเงินนะครับเพื่อเขาจะได้มีของซึ่งถ้าเขาเกิดมาแล้วเขาไม่มีป่าให้เขาเล่นเนี่ยยังไงเขาก็จนนะครับซึ่งถ้าเขาจนเรารวยเราเล่นง่ายเขาเล่นยากนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกไปในทุกคลิป ตัดป่าเขาได้พยายามตัดครับ แล้วคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มแรงแล้วครับยิงดอกละ 1,200 1,200 ครับเลเซอร์ ซึ่ง capheny บวกกับไอเทมใหม่เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบของดี very good แล้วคุณผู้ชม ยิงแรงขึ้นยิงรัวขึ้นนะครับ ทอนหายกดดูดเลือดทำอะไรจ้าเตียวเซียน ยิงให้หายให้หมดยิงให้หายให้หมด โตโร่เอาหน่อยไหมโตโร่ ดูครับคุณผู้ชมแม่นี่ขนาดถูกนิดเดียวโตโร่เลือดยังลดไปขนาดนั้นเลย ยิงป้อมยิงคนยิงป้อมโอ้โหโตโร่เคลียร์ creep ไว้ครับ ไม่เป็นไรยังไงเราก็ได้ป้อมนะครับ ได้แหลกล่างไปครับ โอ้โอ้โอ้ ฝั่งเขาเกิดมาแล้วผมเลยถอยมาก่อนดีกว่าถอยมาเอา dark เล่นเอาชัวร์ครับแล้วก็จบเลยก็ได้เพราะว่าเราแตก ฝั่งเขาแตก3ทางแล้วครับคือ เขาน่าจะกัน เหนื่อยหน่อยรอบนี้เพราะว่าแตก3ทางแล้วเป็น creep ตัวใหญ่ตรงกลางนะครับ ตัดฟ้าเขาครับ แต่แบทเขาอยู่นะ เลยไม่ได้อยากตัดสุดเลยขนาดนั้น เนี่ยพยายามเดินใครเดินอยู่หลัง carry ครับเพราะเรามีเฮเลนเนาะ คอยฮิวเลือดให้แล้วก็คอย stun ให้นะ เอา dark โอเค นะยิงดอกละ 3,400 คุณผู้ชมนี่ขนาดไม่ได้ออกดาบแดงนะครับถ้าออกดาบแดงก็ damage เด้งขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชม ผมเลือกออกเป็นทางด้านของตายเกิดนะครับชิ้นสุดท้ายเพราะว่าเขาเป็นแบทแมนเนาะแล้วมันก็เริ่ม late game แล้วด้วยแบทเขาก็ยังไงเขาก็มีของ แรงพอที่จะฆ่าเราได้นะครับ นี่ยิงเลเซอร์หน่อยไหม ใครก็ได้ผู้ใดก็ได้ขอยิงหน่อย แบทนะแบทเหมือนจะจ้อง แบท โอ้โห เสียดายผู้ชมแบทเขาฆ่าผมนะ แล้วผมยังไม่ได้ตายเกิดเลยเมื่อกี้ โอ้เสียดายแบทนะทำให้ฉันดูแย่ โอเคครับเราได้ตายเกิดแล้วครับ ทอนขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยดูดเลือดยิงดูดเลือดยิง โตโร่อะไรจ๊ะเอ้ยไม่ใช่สกัดนี่หว่า แบทแบทไม่เอาแบท แบทไม่เอาไม่เป็นไรเราถ่วงเวลาให้เพื่อนจบก็ได้คุณผู้ชม ไม่เป็นไรแบทเขาไปเคลียร์ช้าแล้ว เราให้เพื่อนจบดีกว่ามีเทมนี้ครับคุณผู้ชมตานี้ค่า11ตาย1นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ rune item พลังแฝงเนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่าง คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงนี้ครับคุณผู้ชมทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ